ว่าด้วยเรื่องโชคลาภนะคะ หลายคนในนี้ เชื่อเลยว่าแต่ละคน อยากจะเป็นคนที่มีโชคลาภ และโชคลาภของแต่ละคนจะมาจากทางไหนจะมาจากเส้นทางใดกันล่ะคะ เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาก็มีหลายคนใช่ไหมคะที่มีโชคลาภถูกหวย ได้รางวัลกันไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ชุดหรือใบเดียวก็แล้วแต่หรือจะโชคอะไรที่มาจากการเสี่ยงในวันที่ 16 นะคะ ก็แสดงความยินดีกับหลายคนเลยนะคะแต่ก็มีอยู่หลายคนมากค่ะที่หลังไมค์มาหาเกตทำให้วันนี้ต้องออกมาพูดนะว่าทำไมถึงเป็นคนไม่มีโชคเลยเกตก็เลยถามย้อนไปว่าแล้วโชคอะไรล่ะที่หวังไว้ที่ปรารถนา แต่ละคนก็บอกว่าก็ไม่ถูกหวยค่ะเมื่อไหร่จะถูก วิดไปวิดมา <laughs> ภาษาเหนือวิดไปวิดมา วุดวิดอยู่นั่นแหละไม่ถูกสักทีนะคะ มันเป็นเพราะอะไรเจ้ากรรมนายเวรขัดขวางเหรอ หรือมันเป็นเพราะยังไม่ถึงเวลา จริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่พูดมาสันนิษฐานมาเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเลยค่ะนะแต่จะบอกก่อนนะว่า ทุกคนรู้ไหมว่า โชคลาภ ทุกคนมี แน่นอนค่ะโชคลาภทุกคนมี แต่ทีนี้แต่ละคนใครที่จะเปิดช่องให้โชคมาทางใดต่างหาก หลายคนในที่นี้ไปโฟกัสเรื่องหวยไปโฟกัสเรื่อง การเสี่ยงโชคหรือการเล่นหุ้น รอคอยว่ามันจะมาจากทางนี้ทางเดียว เกดต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจณที่นี้เลยนะ ทุกคนมีโชคลาภค่ะ แต่ โชคลาภมันจะมาในรูปแบบ ที่เหมาะสมเจาะจง ที่เป็นแบบฟอร์มเดียวกันกับของชะตาของท่าน ของทุกคน หลายคนโฟกัสถูกหวยแล้วไม่ถูกผิดหวังผิดหวังผิดหวังนั่งจมจ่อมนั่งมองอยู่กับเลขที่ผิดหวังหรือที่มันหวิดไปแต้มเดียว งวดหน้าเอาใหม่เขาไม่ยอมแพ้เขาพูดอย่างนี้ เคยพูดเหมือนกันค่ะ <laughs> เคยเป็นคนคนนั้นค่ะ <laughs> นะคะแต่เมื่อมารู้ความเป็นจริงรู้สัจธรรมอะไรบางอย่างจึงทำให้เปลี่ยนความคิดจึงทำให้เปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในใจเราที่ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วโชคลาภมันมาจากไหน ฟังดีๆนะนี่จะบอกแล้วนะนี่สำคัญนะคะ โชคลาภแต่ละคนมี จุดเฉพาะดวงของแต่ละคนโชคลาภของแต่ละคนมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันค่ะ มีลูกศิษย์คนหนึ่งไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวนางดูตรงนี้ก็จะรู้เอง แชทมาบอกว่า ครูเกต ไม่เห็นถูกหวยเลย และทีคนอื่น เราบอกใบ้ให้หรือเรามีเลขอะไรที่เกี่ยวกับเราเขาถูกหวยแล้วเขา ได้อานิสงส์จากการที่เราบอกตรงนั้นตรงนี้แล้วเขาถูกหวยแล้วทำไมตัว ของ ลูกศิษย์คนนี้ทำไมไม่ถูก เกดก็เลย ถามกลับเขาไปว่าแล้วในวันที่หวยออกหรือในวันที่ใกล้ๆวันหวยออก ได้เงินจากไหนไหม ได้โชคจากไหนไหม เขาบอกว่าได้ นับรวมแล้ว เท่าที่รู้เฉพาะวันสองวันเป็นหมื่นนะ เขาได้เป็นหมื่นซึ่งวันอื่นๆก็ไม่ได้นะแต่เขาได้เงินก้อนนี้มาในวันที่หวยออกแต่ไม่ใช่เป็นเงินค่าหวย เขาลืมมองจุดนี้ไงนี่คือโชคลาภที่มาในแบบฟอร์มของเขา ลูกศิษย์คนนี้เป็นหมอดูเหมือนกัน เขาได้โชคลาภจากการที่เขา ไป ดูฮวงจุ้ยไปดู แปลนบ้านให้กับลูกศิษย์ของเขาอีกทีหนึ่งเขาได้โชคลาภจากวิชาความรู้ แต่เขาลืมโฟกัสไปว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือฟอร์มโชคของเขา ในนี้ก็เหมือนกันพวกเราก็เหมือนกันนะ หลายคนได้สิ่งดีๆได้เงินได้ข้าวของบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นเงินแต่เป็นของมีค่า เป็น ของมีราคาหรือแม้แต่อาหารการกินมีคนพาไปเลี้ยง อิ่มอุดมสมบูรณ์ได้เสื้อผ้าใหม่ได้ไปเที่ยวโดยไม่เสียตังค์นี่คือโชคลาภในแบบของคุณนะ ถ้าเรามองและเรารู้และเราเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะ108ประตูของประตูโชคมันมาได้ทุกทาง แค่เราไปจมจ่อมอยู่แค่ประตูเดียวแล้วเราก็ไม่เห็นมันโผล่มาประตูนี้สักทีแล้วเราก็ลืมมองไปเลยว่าเฮ้ยประตูอื่นๆน่ะมันมาเติมเต็มให้เราอยู่บ่อยๆมาเติมให้เราอยู่ตลอดตลอดตลอดแล้วเรากลับไม่รู้และเราไม่ได้สำนึกบุญคุณตรงนั้น จำไว้นะคะถ้าโชคลาภมันมาจากทางใดให้เราขอบคุณให้เราสำนึกรู้คุณในบุญกุศลที่เราเคยสร้างทำแล้วเขาส่งมาทางนั้นให้กับเราแล้วเดี๋ยวมันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันจะได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเอง แต่ถ้าเมื่อใดตกหลุมพรางเจ้ากรรมนายเวร ไปจมจ่อมไปโฟกัสอยู่แต่ประตูใดประตูหนึ่งของโชคที่ต้องการที่ปรารถนา ระวังนะคะ อีกประตูอื่นๆที่เหลือ เขาจะปิดประตู ในระยะเวลาอันใกล้นี้ จิตโฟกัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะเข้มข้น ถ้าเราไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่ใช่ประตูของเรา มันยิ่งไม่ถูก มันยิ่งเข้มข้น คือความไม่ถูกไม่มีโชคขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจงทำตัวเหมือนร่างแหที่เหวี่ยงลงน้ำไป เหมือนเราจะจับปลา เราไม่ได้โฟกัสเราจะเอาปลาตัวนี้ เอาปลาตัวนี้ เอาปลาตัวนี้ ใช่ไหม โอ้ บางทีเราจะเอาปลาตัวนู้นอยู่ไกลตั้ง 20 เมตร จะเอาไอ้ตัวนั้นอะลงน้ำไปยังไง ว่าท่าไหนดี ว่าจะจับด้วยมือข้างไหนดี จะเอาอะไรจับดี กับอีกอย่างหนึ่ง ปลาอยู่ที่หัวนิ้วเท้านี่แล้ว แล้วไอ้ใกล้ตัวเรา มันก็มีอุปกรณ์จับให้เรียบร้อย หรือมันว่ายเข้ามาอยู่ในอวยของเราเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ แค่เราเอื้อมมือไปยกมันมา หรือไปขอบคุณมัน ง่ายกว่าไหม กับที่จะต้องลงไปเอาไปจดจ่ออยู่กับไอ้ปลาที่ห่างไป 20 เมตรอยู่กลางน้ำ ไม่รู้ว่าน้ำลึกลงไปตายด้วยหรือเปล่า เข้าใจไหมคะ ดังนั้นโชคลาภของแต่ละคนมีเฉพาะของแต่ละคน โชคลาภของแต่ละคนมันจะมาในรูปแบบเฉพาะดวงชะตาของแต่ละคน จงทำตัวเหมือนร่างแหที่เหวี่ยงไปในน้ำ ปลาตัวไหนก็ได้ที่ติดร่างแหมา อันนั้นคือโชคของเรา ขอบคุณหมดทุกทางค่ะ เอาหมดทุกทางค่ะ ยิ่งขอบคุณสิ่งนั้นยิ่งขยายใหญ่ ยิ่งขอบคุณเราจะยิ่งได้รับถี่ขึ้น ถี่ขึ้น ถี่ขึ้น แต่หากไปโฟกัสผิดทาง หรือโฟกัสที่มันยังไม่เปิดประตูนั้น สิ่งนั้นมันยังไงมันก็ไม่เปิด แล้วมันก็จะยิ่งทำให้ใจเราหนักหนักหนัก แซดแซดแซด เศร้าเศร้าเศร้า ความแซด ความเศร้า ความหนัก ทำให้ไปปิดประตูบุญกุศลค่ะ ไอ้ที่มันจะมา มันจะไม่มาเลยนะ ยิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตที่ดีเลย จำไว้นะ พวกเราทุกคนมีโชค แต่โชคของแต่ละคนมันจะมาในประตูที่ต่างกัน ลูกศิษย์คนเมื่อกี้ที่บอกเขาโฟกัสในช่วงวันที่ 16 และโชคนั้นก็มาจริงๆ ในวันที่ 15 16 17 อีกวันนะคะ แต่ไม่ได้มากับหวยไง แต่มาประตูอื่น แต่เขาลืมมอง นี่โชคดีนะที่เขายังมีสติรู้ทัน เดี๋ยวครั้งหน้าเขาก็จะได้อีกนะคะ แต่ถ้ารู้ไม่ทัน ประตูจะปิดทันที เพราะเขาไปโฟกัสผิดประตูค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนนำความรู้นี้ไปใช้แล้วก็สำนึกขอบคุณในสิ่งที่ได้ ในสิ่งที่ได้รับ ในสิ่งที่บุญกุศลมอบให้แต่ละคนนะคะ โชคดีบุญรักษาค่ะ สวัสดีค่ะ